มากนะคะที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะบรรยากาศเหมือนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีคุณครูด้วยนะคะถ้ามีคุณครูคนไหนอาจารย์คนไหนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ดีใจนะคะโอเควันนี้เบลเตรียมมาหลายเพลงมากค่ะรวมถึงเรามี guest คนสำคัญของเราด้วยแต่ก่อนจะไปถึง guest คนสำคัญค่ะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ เบลเตรียมมาเป็นเพลงเศร้าเพลงเดียวใน playlist ของเบลในวันนี้ ในวันนี้ใครเพิ่งโสดมาบ้างไหมคะขอดูมือหน่อยได้ไหม โอเค ไหนเพื่อนใครเพิ่งอกหักมาบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหม ร้องไห้เตรียมรอแล้วใช่ไหม ที่จริงแล้ว เบลไม่ค่อยร้องเพลงเศร้าค่ะแต่ว่าวันนี้อยากเตรียมเพลงเศร้าเพลงนี้มาให้ทุกคนนะเพราะว่า เบลเชื่อว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะ โสดอยู่หรือว่ามีแฟนอยู่นะคะหลายคนน่าจะ เคยเจอ ความรักที่ เศร้ามานะความรักที่ไม่สมหวังสุดท้ายเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งบางทีที่เราเลิกกับคนคนนั้นไปแล้วอะ เราก็ ใช้เวลาในการฮีลตัวเองไปเรื่อยๆใช่ไหมจนในวันที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ได้โดยที่เราไม่มีเขาแล้ว แต่เขาดันกลับมา ขอเสียงให้กับแฟนเก่าทุกคนหน่อยได้ไหม น่ะ แล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่ แล้ววันนี้เธอทำไม ถึงกลับมาหากัน มาทำให้รู้สึกว่าสำคัญ ให้เราเกิดความสัมพันธ์ พอฉันเริ่มคิดไกลก็กลับไปหาเขา กว่าจะลืมเธอมันยากรู้ไหมแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป ถ้าไม่ได้รักกันเห มือนเดิม Just say goodbye and leave this all behind เรื่องราวดีๆมากมายของเรา If you walk out, please don't turn back around ให้เหลือเพียงความว่างเปล่าและหยดน้ำตาความทรงจำที่ฉันเก็บฉันเก็บย้อนกลับมาทำไมให้ใจของฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมเพราะเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอด oh, เธอต้องการแค่สัมผัสสัมผัสแต่เธอไม่เคยคิดว่าเรานั้นสำคัญสำคัญทำได้เพียงจดจำแค่ลืมมันไปทิ้งไว้เพียงในใจแล้วก็ลืมมันไปซ้ำซ้ำแล้วเธอจะ เธอมาเพื่อบอกลากลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจโปรดเธอช่วยกลับไปจะไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมว่าเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอด โอ้กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจโปรดเธอช่วยกลับไปจะไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะขอเสียงให้กับแฟนเก่าหน่อยได้ไหม ขอเสียงให้กับความรักดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาด้วยได้ไหมคะ สุดยอดมากที่จริง